โหย เรื่องมันเข้มข้นแบบหยุดหายใจจริงๆ กับศึกเสน่หาไกรทองชาละวันที่ช่อง 8 เพราะตอนที่ 30 นี้คือที่สุด เปิดมาตอนนี้ก๊อฟอนุวัฒน์หรือไกรทอง ใช้มุกเด็ด มนเทียนระเบิดน้ำ บุกทะลวงถ้ำทอง ชิงตัวไอซ์ปรีชยาในบทตะเภาทอง ท่ามกลางเสียงโห่ร้องจากโอมธิติวัฒน์หรือชาละวันที่ฟัดไม่ยั้งเพื่อปกป้องเมียสุดที่รัก แต่ไกรทองไม่แผ่วทั้งพลัง ทั้งหอกสัตโลหะสุดร้ายกาจทำเอาชาละวันสะบักสะบอม ตะเภาทองเห็นคนรักล้มทั้งยืนน้ำตาไหลพราก โอ้ หัวใจจะแตกสลาย แต่ไกรทองไม่สนลากตะเภาทองขึ้นบกอย่างไม่สนเสียงร่ำไห้ งานนี้พี่สาวอย่างตะเภาแก้ว เทียนอัจฉรี ดีใจน้ำตาไหลได้เจอน้องสาวอีกครั้ง แต่เดี๋ยวก่อนเรื่องมันพีคขึ้นไปอีก เมื่อสองสาวถูกจับแต่งงานกับไกรทองแบบ2ต่อ1ภายใต้ดีลลับระหว่างไกรทองกับเศรษฐีคำและนางสาคร เบื้องหลังฉากนี้บอกเลยว่าหนักหน่วงทั้งบู๊และดราม่า โอมโชว์สายตาพิฆาตเต็มที่พร้อมท่าเข้มๆแบบคนไม่ยอมเสียรัก ก๊อฟก็มาด้วยฟิล์มมั่นใจสุดขีดว่าข้าคือผู้ชนะ ส่วนไอซ์น้ำตาไหลพรากแบบธรรมชาติสุดๆ จนคนดูเผลอสงสาร และแน่นอนที่สุด แฟนละครต้องเตรียมปวดตับกับไกรทอง ผู้ชายจอมเจ้าเล่ห์ที่แม้จะได้ทั้งสองสาวมา แต่ดันได้แค่ตัว เพราะหัวใจของตะเภาทองนั้นยังคงเป็นของชาละวันเต็มๆ แล้วแบบนี้ชาละวันที่โดนเล่นงานทั้งขึ้นทั้งล่อง จะมีแผนแก้เกมยังไง ส่วนไกรทองจะทำไงต่อเมื่อได้แต่ตัวไม่ได้หัวใจ อย่าพลาดเด็ดขาดกับความมันสะใจทุกวันจันทร์พฤหัสบดีเวลา 18 นาฬิกาทางช่อง 8 กด 27